การอธิบายดีทุกคนมืัอนี้กำลังพบก,กับคอยรับในเนาะมืัอนี้คอยก็สิไปเอามะขามมาก,กินกับแจวตอนนี้ก็กำลังสิไปไปเบิ่งกันเลยเนาะมืัอนี้ก็ได้โอกาสออกมาหนาะว่าสิมาห้ากินส้มกินย่างไปท์นี่แหละเบิ่งว่ามะาขามกินย่างให้หอบอยู่บนนะทุกคนเนาะบ้าตายู่ได้ทุกคน เอาช้ำนี้แหละทุกคนเพราะว่ากินผู้เดียวกินเวลายนะเดี๋ยมมาชิบมุดน,นี่เนาะมือคา,ามยามนี่เหมือนมูลเลยกินชุบส้ กับเทงกันเลยเนาะทุกคนอุปกรณ์ครับมนะีน้ำตาลเนาะก็พงุงสูร่รถว้าวมีเกอร์พบกับเทม แาไดก็สตมตำเส แจ็คหอกระแป,แปงแล้วเลยทุกคนเปิดโอ้โหเป็เดตาแฉลบเลยนะแต่ว่าแฉลบนะเนปิดสำเร็จแรงมากมาแฉลบเลย,ยทุกคนมาเด้อพี่น้องเอามาหนามมือ กินชมบแข้เขาคำคนแรกยังกลับมือบ้านเลยืมที่เขามาพี่น้องลืมลลมบุลืม,ลม,ลมพ้าวมาพูดไปาจบแ่บได้พี่น้องไปตามโหลดชุดแก้วกันเ็เองแ่บเอง Ừ. Bên thông hại thông nào có điều gì sửa chữa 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 ดดนดนได้เอาคลิปลงเธอพี่น้องบว์บ,บบจักแนวชีเข็ดสนเข็ดเราได้คลิปก็จีบเจ็บท้องบ้าเอามาเนาะไก่ตอกลุง่อยได้นี่เนี่ย <c oughs> ผู้ใดชนใจชีซื้อกะททมได้เนาะโบแพงราคาพวกกันนี่นะพี่น้อง <c oughs> พี่น้อง เบิ้งนี่ทุกคนโอ้หนาวปที่ทิ้เข้าเลยเดินโอชม่มชมพักทุกคนฮะไไผ่ผัดหมาห้อยวันอยูวะไปกินดีกว่าเว้ย Hey what happened